ขายแกะในประเทศอังกฤษได้เงินเกือบ200 ล้าน
สบายดีทุกคน มื้อนี้สิพาทุกคนไปขายแกะไปเบิ่งนำกันพี่น้องว่ามันสิได้ราคาน้อยหลายปานใดแล้วก่อนอื่นพี่น้อง ไปเอาแกะขึ้นรถกันพี่น้อง จะเป็นรถที่เขาจะมาขนแกะพี่น้อง เป็นรถคันใหญ่ๆแบบนี้เลย
หลังจากรถขนแกะเขาเจ้าไปฮับแกะเฮามาแล้วเฮาก็ต้องขี่รถนำก้นเขาเจ้ามาที่ตลาดขายแกะแห่งนี้ก็จะเห็นแกะหลายๆสายพันธุ์หลายๆรุ่นเนาะที่เขาเจ้าเอามาขายที่ทุกคนเห็นนี่กำลังแล่นนี่เป็นสายพันธุ์ Black Face พี่น้องเอ้ยมันแล่นกระตือรือร้นขนาดแข็งแรงโชว์ศักยภาพ เฮาก็จะย่างไปหาแกะของเฮาเพราะว่าเฮาต้องไปเบิ่งว่ารถที่เขาเจ้าขนมาเนาะเขาเจ้าเอาแกะของเฮาไปปะไว้โซนใดไปปะไว้ล็อกใดเนาะเฮาต้องไปติดตามเบิ่งนี่จะเป็นแกะที่เฮาเอามาขายในชุดนี้จำนวน 88 โต เป็นแกะสายพันธุ์ซีวิกกับเซอร์ฟิกที่ว่าเฮาเอามาขายในชุดนี้ทุกคนมาเบิ่งนำกันนะว่าสิได้ราคาดีบ่หรือว่าสิได้ราคาจั่งใดเนาะแต่ละแกะที่เขาเจ้าเอามาขายก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์หลากหลายรุ่นเนาะที่ทุกคนเห็นบ่แม่นแกะเฮาเด้อพี่น้องเป็นแกะของเขาเจ้าเนาะแต่ว่าเป็นพี่น้องบักหลายๆซะสุดนี่บางเจ้าที่เขาเจ้าเอามาขายพี่น้อง 300 400 500ก็มีแกะที่ทุกคนเห็นตัวสีดำนี่แม่นสายพันธุ์อีหยังนะพี่น้องก็บ่จื่อพี่น้องพอแฟนเราก็บอกหลายเทื่ออยู่แต่บ่จื่อและนี่สายพันธุ์ที่ทุกคนเห็นตัวเนี้ยเป็น Black Face จะหน้าดำๆเขาแหลมๆยาวๆแบบนี้เนาะเขามาสู่การขายส่วนวิธีการขายของเขาเจ้าก็จะเป็นวิธีการขายแบบนี้เป็นการประมูลเนาะซึ่งที่ทุกคนเห็นแบบนี้นั่นก็คือในวงนี้เนาะในสุดนี้ที่เขาจะเอามาขายนี่พี่น้องในรอบนี้ก็คือ125โตเนาะการขายก็จะเป็นลักษณะการประมูลไผให้ราคาดีเขาก็ขายให้ผู้นั้นเนาะจะมีการบิดแข่งราคากันขึ้นจบอยู่ที่ราคา 73 พาวต่อ1โตพาทุกคนมาเบิ่งอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มนี้จะกลุ่มน้อยกว่ากลุ่มสุดก่อนหันเนาะสายพันธุ์ที่ทุกคนเห็นนี่เป็นซีวิกมาเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องว่าราคาในกลุ่มนี้สิถึกตัวหนึ่งเท่าใดเนาะหลายคนก็ถามมาว่าราคาเท่าใดราคามันราคาบ่ตายตัวคือที่ทุกคนฮู้นั่นแหละเนาะข้อยเว้าสู่เจ้าฟังนั่นแหละมันเป็นการประมูลขายเพราะฉะนั้นก็คือกลุ่มนี้มีจำนวน50โตเขาเจ้าจะบิดราคาแล้วก็เกณฑ์กันขึ้นตกอยู่ที่ราคา 84 พาวต่อ1โตออกจากลิงพาทุกคนมาเลาะเบิ่งรอบๆแกะที่ยังบ่ทันได้ขายส่วนสายพันธุ์ที่ทุกคนเห็นนี่ขอลิ้นกับมันนี่เป็นสายพันธุ์เฮิร์ดวิกตอนที่มันเกิดเนาะใหม่ๆจะเป็นตัวดำพี่น้องดำเบิดโตเบิดตนเลยพอมันเกิดมาได้สักพักหนึ่งเนาะ 3-4 เดือน มันก็สิเริ่มเปลี่ยนสีจะมาเป็นสีน้ำตาลแบบนี้หัวขาวข่อยมักมันก็พี่น้องแกะรุ่นนี้พวกนี้สายพันธุ์แบบนี้ส่วนหลายเขาจะเลี้ยงอยู่ในเขตเนินเขาคือเขตที่เป็นภูส่วน แกะโตนี้นะพี่น้อง สายพันธุ์อันนี้นะพี่น้อง ชื่อมันฮัมสเตอร์ดัมบ่ ข้อยบ่ฮู้ว่าข้อยออกเสียงถืกบ่พี่น้อง แต่ว่ามันจะมีขนแถวหัวมันพี่น้อง มันเป็นตาแพงก็ ไปเบิ่งเรื่อยๆพี่น้อง ก็จะเห็นแบบนี้เนาะ ส่วนหลายเขาเจ้าก็จะเอาลูกแกะมาขาย เพราะว่าชุดนี้เนาะ มันเป็นการขายลูกแกะแต่ละอาทิตย์เนาะ ก็จะมีการขายที่หลากหลายเปลี่ยนกันไปเนาะ บางมื้อก็จะขายงัว บางมื้อก็จะเป็นการขายแกะที่ว่าปลดเกษียณ แต่ว่าในมื้อนี้ที่เฮาเอามาขายก็จะมีแต่ลูกแกะล้วนๆเด้อพี่น้อง แต่ว่าจะมีแกะหลากหลายสายพันธุ์ที่เขาเจ้าเอามาขายจากหลายๆฟาร์มที่มาจากหลายภูมิภาค และมันจะมีความแตกต่างกันเด้อพี่น้อง ก็คือถ้าแกะที่อยู่ในเขตดาวเสาร์บ่ หรือว่าภาคใต้ของอังกฤษก็จะเป็นลักษณะอย่างหนึ่ง ภาคเหนือของอังกฤษก็จะเป็นลักษณะอย่างหนึ่ง มันสายพันธุ์เดียวกันอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันจะมีรูปร่างขนาดที่แตกต่างกันไป เพราะว่าในแต่ละเขตในแต่ละโซนเนาะ บางทีเนาะ บางเทื่อแล้วก็หญ้าในเขตฟาร์ม ฟาร์มนั้นอาจหญ้าจะบ่สมบูรณ์บ่เพียงพอ มันจะเฮ็ดให้แกะก็บ่โตใหญ่ปานใด แต่ว่าคือโซนเขตใดที่แกะมันโตใหญ่โตดี อุดมสมบูรณ์ ก็แกะโตนั้นก็คือแม่นได้รับหญ้าเพียงพอ นี่ก็จะเป็นรถขนแกะ หน้าตารถขนแกะที่เขาเจ้ามารับแกะ หลังจากที่ว่ามีการซื้อขายแล้ว เขาเจ้าก็จะขนแกะเฮาไปส่งอยู่ฟาร์มเนาะ ก็คือเป็นรถแบบนี้สามชั้นนะพี่น้อง บางคนที่เขาเจ้ามีรถส่วนตัวของเขาเจ้า เขาเจ้าก็จะใช้แทรกเตอร์แบบนี้ เขาเจ้าจะใช้รถลากที่ทุกคนเห็นนะทุกคน <laughs> หมาสองโตมานั่งอยู่ในรถพี่น้อง <laughs> สะออนหมาไปพอ หมาอยู่บ้านเขาก็ฮู้ความนะพี่น้อง และอีกอย่างหนึ่งบ้านเขามีกฎระเบียบในการปกป้องสัตว์นะ เป็นต้นเช่นว่าพวกสัตว์เลี้ยง เช่นหมาแมวบ่จั่งซี้พี่น้อง ส่วนว่าภาคส่วนการเกษตรของเขาเจ้าพี่น้อง รัฐบาลจะให้การสนับสนุนหลายที่สุดเนาะ แกะฝูงนี้โตบักใหญ่ซะพี่น้อง 127 โต ตกอยู่ที่ 79 พาวต่อหนึ่งโต ทั้งกลุ่มนี่ตกอยู่ที่ 10,033 พาว คิดเป็นเงินกีบอยู่ที่ 244,800,000 กีบ ถ้าเป็นเงินบาทอยู่ที่ 447,200 บาท มาเบิ่งกลุ่มนี้นำกันทุกคน มาเบิ่งนำกันว่ามันสิได้ราคาเท่าใด กลุ่มนี้เนาะ มีทั้งหมดอยู่ 69 โต สายพันธุ์ที่ทุกคนเห็นนี่แม่นสายพันธุ์เท็กโซ เป็นสายพันธุ์ที่นิยมในประเทศอังกฤษ เพราะว่าหน้ามันจะเป็นหน้าสั้นๆ โตตุ้ยๆ แต่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ที่ได้ราคาสูง ในจำนวน 69 โตของกลุ่มนี้ตกอยู่ที่ราคา 100 พาวต่อหนึ่งโต ก็คือเป็นสายพันธุ์ที่มีความนิยมสูงในประเทศอังกฤษ แกะอยู่ประเทศอังกฤษ ก่อนจะเอามาขายต้องใส่เอียแท็กให้ นี่ก็คือเหตุผลที่ต้องใส่เอียแท็ก เวลาที่ว่าแกะมันย่างผ่านเครื่องกวดเนาะ มันก็จะไปโชว์อยู่ในหน้าคอมแบบนี้ ทันสมัยและเทคโนโลยีที่ก้าวไกล นับแกะโดยบ่ต้องใช้คนนับ ข้อมูลต่างๆ ก็จะมาโชว์อยู่ในหน้าคอมแบบนี้ ส่วนแกะของเฮาเอามาขายในชุดนี้ 88 โต ตกเป็นเงินอยู่ที่ 7,766 พาว เงินกีบจะอยู่ที่ 189,490,000 กีบ ถ้าคิดเป็นเงินบาทจะอยู่ที่ 46,200 บาท สำหรับคลิปนี้ก็พาทุกคนมาขายแกะ มาเบิ่งนำกันว่าตลาดขายแกะอยู่บ้านเขาเป็นแนวใดเนาะ สำหรับใผที่มีความสนใจเกี่ยวกับฟาร์มแกะฟาร์มวัวอยู่ที่ประเทศอังกฤษ มีคำถามอีหยังก็สามารถสอบถามกันมาได้ คอมเมนต์มาทักทายสบายดีกันได้ อยากฮู้ว่าทุกคนเนาะมีความสนใจเกี่ยวกับเกษตรกรฟาร์มหลายปานใด และแต่ละคน ณ ปัจจุบันทุกคนเฮ็ดฟาร์มอีหยังเนาะ ปลูกผักปลูกหมี่ หรือว่าเฮ็ดสวนอีหยังแน่ คอมเมนต์มาทักทายสบายดีกันได้ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ ขอบใจหลายๆทุกคนที่คอมเมนต์และทุกคนที่กดติดตาม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปก่อนจ้า บ๊ายบาย โชคดีมีชัย อยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้อง